ทุกครั้งที่เราออกเดินทางจากประเทศไทย เราจะรู้สึกเหมือนกับการจากคนที่รักของเราไป ประเทศไทยมีจิตวิญญาณแห่งความรักและความทรงจำอย่างแน่นอน คนไทยมีนิสัยอบอุ่น เป็นมิตร และใจดีแบบไม่มีในที่อื่น นั่นคือหนึ่งในความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อคลิปไวรัลสาวเยอรมันร่ำไห้หลั่งน้ำตาที่ต้องจากประเทศไทยไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวจากแอปดำนะครับ สาวน้อยชาวเยอรมันที่ใช้ชื่อว่าแอนนี่นะครับ เธอก็ได้โพสต์คลิปสั้นนะครับ ขณะที่เธอกำลังเดินทางนะครับ บนแท็กซี่นะครับ ไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ภายใต้คลิปก็ได้ให้แคปชั่นเอาไว้ว่านะครับ ประเทศไทยเธอน่าประทับใจมาก และในคลิปก็ยังมีแคปชั่นลอยเอาไว้นะครับว่าไม่ต้องกังวลอะไรไป นี่เป็นแค่สภาพฉันที่ต้องจากประเทศไทยไปเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้โพสต์ออกไปเพียงหนึ่งสัปดาห์ก็กลายเป็นไวรัลมีชาวต่างชาตินะครับ รุมเข้ามาชมนะครับมากกว่า ห้าแสน ครั้ง และแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ความคิดเห็นนะครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับว่าชาวต่างชาติจะรู้สึกยังไงต่อคลิปนี้นะครับ เพื่อนสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ จิ้มไปที่ product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลยนะครับ แต่หากอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีนะครับ ก็สัญชาติเดียวกันกับคุณแอนนี่ในคลิปเลยนะครับ สามหลอดเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รับประทานได้ถึง สอง เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต่างชาติท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ความรู้สึกเมื่อต้องจากเมืองไทยไปมันเศร้ามาก หลายครั้งที่ฉันต้องจากไปและกลับมา แต่ตอนนี้ฉันโชคดีมากที่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป ท่านต่อมาบอกว่าไม่ได้อะไรนะ แต่ทำไมประเทศไทยถึงพิเศษอะไรนักหนา เหมือนกับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงชอบที่นั่น ฉันแค่สงสัยเฉยๆ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบภายใต้คอมเมนต์นี้มากมายนะครับ ท่านแรกก็บอกว่า ผู้คนน่ารักสถานที่ที่ดี แค่มาดูแล้วคุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเอง ท่านต่อมาตอบว่า คนไทยมีนิสัยอบอุ่นเป็นมิตร และใจดียากที่จะหาได้จากที่อื่น ฉันรู้ว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป แต่ฉันเดินทางไปแล้ว สิบห้า ประเทศทั่วโลก คนไทยใจดีที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยน่ารัก ใจดี และประเทศค่อนข้างปลอดภัย ทะเลและชายหาดสวยงาม ภูเขาก็สวยงาม คุณควรลองมาสัมผัสสักครั้งนะเพื่อน คุณจะรู้ว่าทำไมหลายๆคนถึงรักประเทศไทย ท่านต่อมาเขามาตอบว่า ทุกครั้งที่เราเดินทางออกจากประเทศไทย เราจะรู้สึกเหมือนกับการต้องจากคนที่รักของเราไป ประเทศไทยมีจิตวิญญาณแห่งความรักและความทรงจำอย่างแน่นอน ท่านต่อมานะครับเม้นว่า ฉันเพิ่งจะเขียนหนังสือบทกวีเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่แย่ของการเดินทางเข้าและออกจากประเทศไทย ฉันอยากมอบ อีบุ๊กเวอร์ชันนี้ให้กับคุณ ท่านต่อมานะครับบอกว่านี่มันคืออาการ Thailand Blues แล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจแบบว่าแตกร้าวไว้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าข่าวดีก็คือทุกครั้งที่คุณกลับมาประเทศไทย คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศ แต่มันคือความรัก ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยมอบความมหัศจรรย์ให้กับจิตวิญญาณของคุณเข้าแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และฉันรักประเทศไทยมาก ฉันเพิ่งแต่งงานกับหญิงสาวชาวไทยที่น่ารักคนหนึ่ง และเราซื้อบ้านสวยๆให้เราในราคาที่ถูกกว่าที่ไหนๆในอังกฤษ ขอบคุณประเทศไทยสำหรับการต้อนรับของคุณ แล้วก็เป็นไอคอนไหว้ไว้ประมาณ แปด ไอคอนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เมื่อคนไทยได้ครองหัวใจคุณไปแล้ว ก็ยากที่จะปล่อยวาง สิ่งหนึ่งที่รับประกันได้คือ คุณจะกลับมาเยือนดินแดนแห่งรอยยิ้ม แห่งนี้อีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยทำให้ติดใจจริงๆ ทุกปีฉันคิดอยากจะไปเที่ยวที่ใหม่ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยอยู่ดีนะครับ นี่ครับดีมากเลยนะครับ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลไปไหนนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเองก็กำลังเดินทางจะกลับบ้านจากกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ ฉันชอบผู้คนที่นี่มาก ท่านต่อมาบอกว่า ตั้งแต่ฉันกลับจากประเทศไทย ฉันมีความรู้สึกเคว้งคว้างว่างเปล่า ฉันเลยลุกขึ้นมาตั้งใจทำงาน โดยความคิดว่ามันจะคุ้มค่าที่จะทำให้ฉันได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ในปีนี้ ท่านต่อมาบอกว่าหากคุณสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงพิเศษนัก ลองอ่านความคิดเห็นของคนไทยในนี้ดูสิ บางครั้งมันก็ไม่ใช่แค่สถานที่เท่านั้น แต่มันรวมถึงผู้คนด้วย คนไทยน่ารักมากนะครับ ก็มีคนไทยนะครับไป รู้หน้าที่นะครับทำงานกันเป็นกระบวนการนะครับเข้าไปปลอบประโลมนะครับบอกว่าบอกว่าที่นี่คือบ้านกลับมาได้เสมออะไรเงี้ยก็น่ารักมากเลยครับก็นี่แหละครับเป็นการตกให้ชาวต่างชาตินะครับอยากกลับมาเที่ยวอีกครั้งนะครับท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แย่มาก ท่านต่อมาบอกว่า เมื่อคุณเดินขึ้นบันไดเลื่อนวัดใจอันโด่งดังที่สนามบินสุวรรณภูมิความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับท่านเจ้าของช่องก็มาตอบนะครับบอกว่าโอ้พระเจ้าใช่แล้วมันจะต้องแย่ ยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม ท่านต่อมาบอกว่านี่คืออาการของฉันเมื่อวานนี้ตอนที่เดินทางออกจากประเทศไทยท่านต่อมาบอกว่าฉันมีความรู้สึกแบบเดียวกันนี้เลยในอาทิตย์ที่แล้วแต่ตอนนี้ฉันก็ต้องการกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าฉันมีความรู้สึกแบบนี้มาสามสิบหกครั้งแล้วแต่ว่าฉันก็โชคดีที่เราสามารถกลับไปที่นั่นได้อีกเป็นครั้งที่สามสิบเจ็ด ท่านต่อมาเม้นมาจากเดนมาร์กนะครับบอกว่ามันช่างเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดจริงๆท่านต่อมาบอกว่านี่มันจริงมากเลยฉันร้องไห้ขณะนั่งอยู่บนแท็กซี่กำลังเดินทางไปสนามบินนี่มันก็หกเดือนผ่านไปแล้วและทุกวันฉันคิดและคิดที่จะกลับไปที่นั่นอีกในเดือนธันวาคมฉันจะกลับไปที่นั่นและใช้เวลาที่นั่น สองถึงสาม เดือน ท่านต่อมาก็มาให้คำแนะนำไว้นะครับว่าคุณควรวางแผนล่วงหน้าในอนาคตสำหรับการเกษียณอายุของคุณในฐานะชาวต่างชาติที่นี่เมื่อคุณแก่ตัวลง ท่านต่อมานะครับเมนเป็นภาษาเยอรมันว่า ประเทศไทยได้ขโมยหัวใจของเราไปเจ้าของช่องก็มาตอบครับว่าโอ้ใช่เลยท่านต่อมาบอกว่าตอนนี้ฉันกลับมาที่เยอรมันจากประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วตอนนี้กำลังค้นหาเที่ยวบินสำหรับการเข้าพักในครั้งต่อไปของฉันในประเทศไทยที่น่ามหัศจรรย์แล้วก็ทิ้งธงชาติไทยและไอคอนสวัสดีไว้นะครับท่านต่อมาบอกว่าฉันเพิ่งกลับจากประเทศไทยเมื่อเดือนที่แล้วฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดเลยท่านต่อมาเม้นภาษาเยอรมันว่า ฉันจะต้องใช้บริการบันไดวัดใจในตอนเก้าโมงเช้าและฉันคิดว่าฉันคงจะร้องไห้ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณเลย ท่านต่อมาชาวเยอรมันอีกนะครับบอกว่า นี่คืออาการของฉันขณะนั่งรถไปสนามบินเมื่อตอนที่ฉันเดินทางออกจากประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่าฉันกำลังนั่งดูวิดีโอนี้ขณะที่ฉันอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับแล้วก็เป็นธงชาติอิตาลีหัวใจและธงชาติไทยไว้นะครับท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันได้ทิ้งส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณไว้ที่นั่น ระหว่างการเดินทางคนเดียวเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงินได้ ห้าพัน เหรียญสหรัฐ และกำลังย้ายบ้าน ฉันใช้เวลา สี่ เดือนกว่าจะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง หลังจากความฝันนั้นสิ้นสุดลง ฉันรู้สึกเหมือนว่าได้อยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าฉันกลับจากประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและร้องไห้หนักมากขณะนั่งบนแท็กซี่ไปสนามบิน ฉันซ่อนน้ำตาเอาไว้ใต้แว่นกันแดด ท่านต่อมาบอกว่าฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ท่านต่อมาบอกว่านี่มันทำให้ฉันกลัวที่จะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง เพราะฉันรู้ดีว่าตอนที่จะจากที่นั่นมา ฉันจะมีอาการซึมเศร้าหนักมากเพียงใด ท่านต่อมาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับบอกว่าฉันก็มีอารมณ์เดียวกัน เพิ่งกลับจากประเทศไทยเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เศร้ามาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันก็เป็นเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันออกจากประเทศนี้ มันทำให้หัวใจฉันสลายต่อมาชาวเยอรมันนะครับบอกว่าฉันเองก็จะต้องกลับเยอรมนีวันมะรืนนี้ หลังจากใช้วันหยุดทั้งหมด สามสิบ วันที่นี่ แต่ว่าฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในช่วงฤดูหนาวเป็นเวลา สอง เดือน และฉันก็ตั้งตารอคอยมันแล้ว ครั้งล่าสุดฉันต้องใช้เวลาถึง สอง สัปดาห์ หลังกลับจากประเทศไทยเพื่อปรับตัวให้ชินกับเยอรมนี แล้วก็ทำไอคอนร้องไห้ไว้ภายใต้เมนนี้ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ บอกว่า เพราะที่นี่ไม่มีคนไทยที่เป็นมิตร ไม่มีอาหารริมทาง ไม่มีตลาดกลางคืน ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น มีแต่อากาศหนาวและเปียก สองอาทิตย์ไม่เพียงพอสำหรับฉัน ปรับตัวกับที่นี่ไม่ได้เลย ท่านต่อมาบอกว่าฉันเข้าใจคุณดี ฉันก็มีอาการเช่นนี้เช่นเดียวกัน ท่านต่อมาบอกว่าสถานที่อันน่าเศร้าที่สุดในโลกก็คือ บันไดเลื่อนวัดใจที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ห้องโถงผู้โดยสารขาออก ท่านต่อมาบอกว่า เฮ้อ มันเป็นอาการที่แย่ที่สุดเลยจริงๆ หลายครั้งแล้ว และการจากไปก็เจ็บปวดเสมอ แต่ฉันก็ดีใจที่คุณมีช่วงเวลาดีๆที่นั่น ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็เดินทางไปที่สนามบินแบบนี้เลย กำลังวางแผนที่จะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในช่วงคริสต์มาสที่จะถึงนี้ ท่านต่อมาบอกว่า คนขับรถแท็กซี่ของฉัน เปิดเพลงไททานิกระหว่างทางไปสนามบิน เราเสียน้ำตาไปหลายหยดนะครับ เนี่ยพี่แท็กซี่ก็ร้ายนะครับ เปิดเพลง My Heart Will Go On นะครับ แบบว่าเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นบ่อน้ำตาลูกค้าไปอีก ท่านต่อมาบอกว่า เราทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ฉันร้องไห้ทุกครั้ง และมันไม่เคยดีขึ้นเลย ท่านต่อมาบอกว่าฉันเข้าใจความเจ็บปวดที่ยากที่สุดฉันเคยเจอมันมากับตัวสองครั้งแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าการเดินทางด้วยแกร็บไปสนามบินครั้งสุดท้ายนั้นมันช่างมีผลกระทบที่แตกต่าง ท่านต่อมาเม้นเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า หลงรักประเทศไทยเข้าอย่างจัง ท่านต่อมาสุดท้ายนะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งมันมีจิตวิญญาณและหัวใจของเราอยู่ที่นั่นเสมอ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินะครับต่อคลิปไวรัลคุณแอนนี่สาวชาวเยอรมนีนะครับกับความภาวะแบบว่าเตรียมซึมเศร้าก่อนออกจากประเทศไทยนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่ดีต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมันวิตามินเม็ดฟู Mivolis นะครับ วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับเพราะว่า บี สิบสอง เนี่ยมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับและสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆตกเย็นมาหกโมงเย็นถึงสามทุ่มสี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับจะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ยหนึ่งยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยมหลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟูนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้นเกิดการแข่งขันด้านราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละห้าสิบบาทได้ยี่สิบแท็บเล็ตนะครับเพื่อนๆสั่งสามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามารถทานได้สองเดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริมแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับเพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับแอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับมันก็จะมี day cream ด้วยตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับเราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะมั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่ สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะที่สำคัญ เป็นสกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับทาเป็นประจำแอดมินใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อนี่ก็ไม่บังคับแต่ว่าอยากรีวิวนะครับอ่าเราต้องเติมอาหารสมองนะครับ อ๋อลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟูนี่เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะหลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับเป็นตัวเน้นเราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิงนะครับเพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องมีตัว base หรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกายเหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไปแต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้าหน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับจะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือนสมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับการ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญเพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิตเราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ